오빤 강남스타일.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Terraria เอาชีวิตรอดกันนะครับก็อยู่กับไอ้สองตัวเหมือนเดิมครับ ไอ้ล็อกกี้กับไอ้สองครับขอเสียงนะครับ
โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
เตือนเราหน่อย เฮ้ย NPC มันฆ่า NPC เอ้ยสลามเก่ง
ตัดไม้ดิ
พาตัดไม้เดี๋ยวตัดให้
เริ่มตัดไม้แล้ว
ช้าว่ะ
ช้าดิ แต่มันตรงนี้แหละ
ก็ขวน
นี่เก็บแบบ professional เอา
ดูแบบ professional
เคลียร์
เฮ้กูได้18อันน่ะเป็นไง เฮ้ยถูกออก เออ อ่ะมิกกี้สร้างบ้านดิ
เอาเคลียร์พื้นที่ดิ
เดี๋ยวกูไปตัดไม้ให้
กูไม่มีที่ขุดว่ะมันคราฟไงวะ
ที่ขุดอะไรมึงจะเอา pickaxe ไหมล่ะเดี๋ยวกูให้
เออเอา pickaxe เอามา มึงตัดไม้อย่างเดียว
แป๊บแป๊บแป๊บมึงวิ่งออกไปออกไปไกลๆเนี่ยเอาไป
ถือ thank you
นี่เคลียร์พื้นที่ด้วยนะ
เย้ไม้
บ้านเราไว้ตรงเนี้ย
ไว้เด็ ตอนนี้กูมีไม้61อันแล้วเนี่ย
ต้องเอาไว้ตรงจุดเกิดแล้วเกิดตรงไหนเราต้องไว้ตรงนั้น
เราเกิดตรงนี้เราตัดมาตรงนี้ดิ
ฮะตัดอะไร
สองตัดตรงนี้ดิ ตัดต้นไม้
ฮะเดี๋ยวตัดให้ โปะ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  โดโดโดให้หมด
เหมือนข้างล่าง
ไม่ต้องโดนี่หว่า กูเป็นคนตัดกูจะโดทำไมวะ เฮ้ยกระต่ายกระต่าย เฮ้ยท่านกระต่าย
จะไปฆ่ามันทำไมตัดไม้วะ
ฆ่าแม่งเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงออกเข้าใหม่ก่อน
เหมือนข้างล่างแม่งมีดันว่ะ
ไหนกูไม่เห็น โอ้ไม่ตอนนี้กูได้มา120อันแล้ว123แล้ว ต้องการไม้แล้วบอกกู
ทำบ้านก่อน
เกิดตรงนี้ครับนี่เกิดตรงนี้
ช่างแม่ง
เกิดตรงนี้
ก็ขยายบ้านออกไปแถวนั้นดิ มันก็จะได้เกิดในบ้าน
สองออกไปดิ โอเค เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งตรงนี้ต่อ
เอ๊ะ เคลียร์ไม้ให้แล้วเนี่ย
โตครับโตครับ วางไว้ไหนดีวะ
เยสได้แล้ว
โอ้โหบล็อกในตำนาน ใครจะเอาไม้
ครับนี่มา
อ่ะเอาไม้ไป หินไป แล้วไปตัดไม้เพิ่มกัน
เอา
ตัดเรื่อย
ได้ดาบเยส เอาทำตัวครับเพิ่มทำไมเนี่ย
โยนให้ละ เอามันอยู่ไหนอีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างนี่แหละ
ๆมึงจะเหวี่ยงขวานเล่นทำติงอะไรนะ
ตัดไม้
แม่เกมแนวสร้างชัด
อ้าว
ทำไมกูลอยไม้ไม่ได้ แลก
เอาไปตัด อะไรนะต่อมันอะ
หิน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  ต้องฆ่ากระต่ายกับนก ไปสู้คู่อาฆาตของข้า
กระต่ายกระต่ายกระต่ายนานโดนขวานตบหัวขาด
ระวัง ABC ตายแล้ว
ๆกระต่ายมา
มึง ตายแล้วเรียบร้อย
เอาไอ้สองครับดับหาย
ตายเรียบ
เอาไม้มา
หาไม้อยู่กับไอ้200กว่าอัน
เอามา thank you
เอาอีกไหมเนี่ย
แล้วเข้าได้ละไม่
เย้ไม้
ต้องรีบสร้างต้องรีบสร้างเดี๋ยวซอมบี้มาตุย
ตุยไม่ใช่ตุยไฟ
ต้าตัดไม้ตรงนี้หน่อย
ตัดตรงไหน
เดี๋ยวอาเบะจะมาตุย
ข้าเป็นหน่วยตัดไม้ในตำนานถ้าพวกเจ้าอยาก
สอง สองสองลองออกแล้วเข้าใหม่ดิ
อะไรนะ
ให้ข้าตัดไม้
ลองออกแล้วเข้าใหม่
ข้าจัดให้ แดกเห็ด
สองลองออกแล้วเข้าใหม่ดิ
เฮ้ยอย่าตกเฮ้ยเกือบตาย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เก็บไม้ก่อน
เฮ้ยได้ทอดมา
ตาเจอไห ไปฆ่าสลามดิไม่มืดแล้วอ่ะมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
อ้าวขึ้นไม่ได้ชิบหาย เฮ้ยกอง หายด้วยเต็มเลย เปิดแม่ง
เอาไม่ได้อ่ะ
มีบูมแมลงมีไอรอน มีน้ำยาเพิ่มเลือด
มุมแมลงกูขอ
แล้วก็ตัง
มุมแมลงไม่ใช่แมลง
ก็มุมแมลง
กูได้ตัง
มึงพูดว่าแมลง
แล้วก็อะไร ที่มันแหวนเลสโตนอะที่ตอนเมื่อวานนี้มึงบอกว่าที่มันวางได้อะ ได้มาตั้งเยอะ อ้าว
กี้ไอพีอะไรเหรอ
อะไร
เข้าซื้อไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
เอามึงทำไมไม่เก็บ IP ไว้
เก็บไว้ไง Fuck you world
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ฟัก
ฟัก
ลองออกเข้ามาดิต้า
เดี๋ยว ลองสำรวจก่อนเฮ้ยหายอีกสองหาย
ตามมึงมาหากูหน่อยก็ดี
ฮะ
ฮาร์ด77ใช่ไหมกี้
เดี๋ยวกูออกเข้าใหม่ก่อน
เออ
เปิด complete
E
มาแล้ว แจ้
O N C E C
จะเอาอะไรไหม ขอแค่บอก
มา ไม่รู้
เอาอะไร
ตัดตรงนี้ตัดอันนี้3บล็อก
ตัดอันไหน
ตัดไม้แล้วข้างนั้นตรงนั้นแหละ3บล็อก
เข้าไม่ได้
โอ้โอ้ออกไม่ได้ เอาไม้ไป
เอาตรงไหนต่อดี
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้ข้าจะไป adventure ละ ไปหาที่ adventure กัน
เดี๋ยวรีคอมก่อนเด้อ
เฮ้ย
เอาไอ้สองก็อยู่นี่นี่
เออ ไอ้สองก็อยู่นี่ดิ เฮ้ย ผ่านออกข้างนอกไม่ได้ มันติด ไอ้โต๊ะเฮียเนี่ย
ก็กดลงดิ ก็กดลงดิ เนี่ยลงเนี่ย ลง
อ๋อ
มันจะมืดแล้วแจ้
โอ้คนเพิ่งเล่น Terraria ก็อย่างเงี้ยแหละ เอ้ย เฮียโดนสลามนี่จิ้มจิ้ม จิ้มงานได้ตังค์มาแล้วเว้ย
เอาไฟมาปักเอาไฟมาปัก
ฮะ เอาไฟมาปัก เอาไหมล่ะคุณมีอันนึง
เออเอามา NPC จะได้เข้าบ้าน
ก็เป็นหวัด มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เดี๋ยวเอาให้ เอาไป
Thank you อันเดียวอีก
ครับ กลับมาที่คลิป Terraria นะครับ เอาชีวิตรอด เมื่อกี้คัดไป มีคนโทรมา เอ้ย อ๋อ ตกใจหมด
ดีๆเอาเด็กน้อยมาให้เบิดเลย
ไป กูจะไป adventure แล้ว NPC เข้าบ้านดิ
ปล่อยมันไป
เฮ้เฮ้ นายเข้าบ้าน เออ เข้าบ้านไปไอเด็กดี บอกให้เข้าบ้านเสือกเดินตาม โว้ย เห็ด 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 โดเห็ด
โอเคปลอดภัยแล้วแหละ
แป๊บแป๊บ
น่าจะปลอดภัย
เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไอเนี่ย อ้าว เดินหายซะงั้น
เฮ้ยแต่มันก็ใหม่เอ้า เดินดิกลับมาบ้านก่อน เอาโต๊ะมาเอาโต๊ะกับเก้าอี้มา
แตก อ้าว โต๊ะมาจากไหน ใครเอาโต๊ะมาให้กู กำลังไป
แล้ว ถ้าเราไม่มีโต๊ะมันก็เลย NPC เลยกลับบ้านไม่ได้
โต๊ะ โต๊ะ มาแล้วจ้า เปิด
โอ้เสียงดังเลย
ตึก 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 เอาไว้ไหน
ตรงนั้นแหละ
ฮะ
เอาไม้เอาไม้
เอาไว้ตรงไหนล่ะ
เอาไม้กูสิ
เอานึกว่ามึงจะให้กูวางให้
เอามาเร็ว
เอาไป เอาไปด้วย
หนึ่ง
ไม้ด้วย เก้าอี้ด้วยไป
thank you
ไอรอนด้วยไหม
ไม่จำเป็น เนี่ย
แปดแดดแปดแดดแย่
เร็วๆแจ้
เปิด
เฮ้ย
นี่
NPC ไม่เข้าบ้าน
เอาได้แล้ว
ฮะ
NPC ไม่เข้าบ้าน
เอามา
ให้มันตายไปซะ
แล้วก็มีไอตัวเฮียนี่ออกมาด้วย
ชิบหายชิบหาย
ดูเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
ตาตัดมาดิ
ฮะตัดไม้โอเค เฮ้ยเฮีย
มานี่มานี่มานี่ แม่ง
ทำไมมันมืดอย่างนี้
มานี่มานี่
<laughs> เพื่อนกู hardcore ออสกอตเกมเมอร์
มานี่ กูได้ดาบดีไว้ชิงชิงนี่
นั่นกูมีไว้จิ้มไว้ดาบกู
กูมีไว้
จิ้มจิ้ม
ตวัดตวัด ไอสองมาดีเว้ย ผิวกูแม่งมันเขียว
อ้าวเฮีย ใครก็ได้มาขุดเดินให้กูหน่อยเออ
เหลือไฟอันเดียวอ่ะ
เอา iron ไหม
เออ
ไอ้เฮียซองนะจะเอาไหม
ยังไม่มีกระเป๋าเลย ไปเอาไป adventure กัน
เอาก็กูไป
นั่นไงอีตัวนั่น
adventure แล้วไงกูไม่มีดาบ ครับไงยังไม่รู้เลย
เอาดาบกูไป
มาเดี๋ยวกูไป adventure มึงอยู่บ้านแล้วกัน
ยูฮูรอดแล้ว ต้องลงไปข้างล่างไหม
เอาของไหม
เรียนบ้านก่อน
ข้างล่างหมดแล้วกูโดหมดแล้ว
ตายกูตายตายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เอาไป มึงแมลงมึงด้วยเอาไป
เออเออยิด
โอ้โอ้โอ้
มาได้ไงวะ
โอ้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  ตบแม่ง
โบโค
ขอให้มึงไปแบบไม่รอด
มึงมานี่
จุ
ตบ
จุจุ
ตบ
จุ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 
ไม้กูตบซะดีๆ
จุจุจุ
โอ้โหซอมบี้กระโดดใส่มึงแล้วน่ะมิกกี้
เออเออ
ตายแหวะ
<laughs>
กูว่าแล้ว เดี๋ยวค่อยกูเข้าไปไอ้เหี้ยนี่ออกไปออกไปมึงอะ แป๊บแป๊บโอ้เพิ่มเลือดก่อน
แป๊บแป๊บ
แฟบแฟบ
อ้าวเหี้ย
อ้าว เยสได้เลน
แดกไหม
สอไฟไม้กรูเอาไฟไม้กรู
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
นี่ไงทุบหน้าบ้านเนี่ยออก
เออ แล้วก็ไปตามทาง
ไป adventure กันเราอะ
ตาย
เอาแล้วเอาขวดเลือดไหม
โอ้ได้ silver แล้ว
เอาข้างล่างมันมีอะไรให้มึง
ข้างล่างมีกล่องแล้วก็ความตาย
อุ้ยลูกกระตาบุกบ้า
ไม่ได้แดก
เนื่องจากกูโดกล่องไปแล้ว
แดกล็อกไม่ได้แดกล็อก ไม่ได้แดกล็อกนี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงไฟนอลต้องกราบตีจึ๊กจึ๊กช่วยกูด้วย
โอ้ยเฮีย เฮียมันกัดกู เฮีย
อะไรมึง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 จิ้ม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 คอโบคอโบบุ้งจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
hardcore เฮียโอ้ยอย่ามากัดหนูเลยหนูขอโทษนานตายหาหมด เลือดกูเหลือ2นะมึงเห็นไหม ไหนมันมีอะไรอีกเดินเดินเข้าไปดิ หมดแล้วตัน
ไป
กูบอกแล้วมันหมดแล้ว
เลือดสาม ฟิต ฟิต
เอสกูแดกกล้วย เฮ้ยเลือเอ้ยเงิน
หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา
เฮ้ยอย่ามันมาแล้วเลือดกูเหลือสอง
กูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
แน่
ยาแร่แร่เอ้ยอย่าเดี๋ยวกูขุดไม้ให้แป๊บนึง
กูมองไม่เห็น
มันจะบุกบ้านกูเหรอบุกบ้าน
ไฟเอ้ยเออ แล้วกูก็ตายเหมือนกัน
หัวคุยมาก
โอ้
ชีวิต
ชีวิตจบสิ้น
ตอนกลางคืนนะอย่าอยู่บนบ้านเอ้ย
เฮ้ยของหายหมด
ถูกแล้วตอนกลางคืนอย่าอยู่บน ไม่หาย
ของกู
แล้วมึงจะทำชั้นสองไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไอ้มิกกี้มันทำ
เพราะว่า
นั่งเก้าอี้อ้าวเฮีย
เราเกิดมาเราชนไงเราชนแล้วเราก็อธิบาย
เนี่ยประตูชั้นสองน่ะ
ไม่ถูก มานี่มานี่ นี่ดูต่อกรกับมัน
เฮ้ยดาบหายแม่งเอ้ย
ฟันกระโดดฟัน
กูต้องลงไปเอาซะแล้วมิกกี้ไปเป็นเพื่อนเขาหน่อย
มาอย่าทำดาบให้อย่าทำดาบ
เอาดาบไปเอา ดาบมึงอ่ะเอา ปิ้ว ดูครับ
เอาใครจะมาเอาดาบอีก
ให้มิกกี้เอา
นี่ชิง ได้แล้ว
เคลียร์อะไรหน้าบ้านก่อน
เฮ้ยเอาแว่นมา
เฮ้ยทอดหายเคลียร์แล้ว
ทอดอยู่กับกู
กูขอแว่น
ว่าไงอะไรแว่นกูคาบเอา ไปล่าลูกตานั่นน่ะ
เอ้ยขอไฟหน่อยหนึ่งอัน
ปักมัน
ไปก่อนข้าขอไปเอา NPC ไปไหน
ปล่อย
ตายแล้ว
ตายละเฮีย
ชิบหาย ช่วยกูด้วย
มึงเข้าเพื่อนกูมึงเข้าเพื่อนกู
ตายกูตายกูตายกูตาย
อ๋อ เฮดกูรอดมาถึงตรงนี้แล้วเว้ย เฮ้ยอย่ากัดกู เอาแล้วเอาดาบจิ้มจิ้มนี่ไหมกูทำไมวิกกี้
ทีตากู
<laughs> มันเอาดาบจิ้มจิ้มไหมกู <laughs> เฮ้ยทอดหายของกูล่ะ
โอ้ยอีลูกตาหัวคุย
ซอมบี้อีก
ของกูเยสของกูได้แล้ว
ลูกตาเข้ามาอีกแล้ว
ได้ของของกูแล้ว
เออ
กูไม่ตาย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 เห็นไหมกูไม่ตายกูไม่ตาย กูไม่ตายเอื้อ
เฮ้ยซอมบี้แงะบ้าน
เงียบบ้านเหรอ
เฮ้ย
มาช่วย
ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยว disconnect ก่อนเข้าไปใหม่เข้าใหม่ มันเป็นวิธีสูตรเกียนในตำนาน คอมพลีท เย้กูได้ของกลับมาแล้ว
โอ้ NPC มาอะไรตรงนี้ NPC มาอะไรตรงนี้ปะ
ช่างมันช่างมัน
เอาขวดเลือดกันเปล่า
NPC เข้าบ้านแล้วครับมันกำลังเดินทาง มันติด
ฆ่ามัน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวดิ
แดกก่อน เรียบร้อย เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้ห้อง
เฮีย แงะบ้านนะมึงแงะบ้านกูเดี๋ยวกูเคลียร์เองซอมบี้ออกไป เจ็ดมอนตายเรียบร้อย
ไปละ
อยากได้แว่นอะเอาแว่นมาให้กูเถอะ
ไปนรกเหรอ
ได้ ไปหาแร่
เดี๋ยวไป adventure แป๊บ
เดี๋ยวเข้าไป adventure ก่อนนะเฮ้ยถ้าเกิดตอนนี้เรามีพระจันทร์เราอาจจะกลายเป็นหมาป่าได้เพราะมันจะเต็มดวง
เดี๋ยวน้ำ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวกูเก็บขวดเลือดยาไว้4อันในบ้านกูเอาไป1อัน
โอ้ดาวตก
ต้ากูขอเล่นอย่างกูขอเล่นมึงอย่างหนึ่ง
ฮะ ขออะไร
มาขุดไม้กูหน่อย
ขอไม้ไม้ในกล่อง
ขุดไม้ขุดไม้
ไม้ไม้อยู่ในกล่อง
ข้างล่าง ขุดไม้ขุดไม้
<laughs> ก็กูได้ยินเป็นขอไม้
ช่วยด้วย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 
แป๊บแป๊บ ลงลงก่อนดิลงเออลง แม่ใครบนดีกว่า
ไม่ใช่แม่กูแม่กูไปเลย
ไม่ใช่แม่กู
ไล่แม่กูแล้ว
อะ
กูอยู่คนเดียว
น้ากู
จืบไปจืบไปจืบ
กูอยู่คนเดียว
จืบ
เฮ้ย เงินเงิน เฮียเงิน
แต่เช้าแล้วเว้ย ไปหาแร่
เนี่ยเครียด
แร่เซเวอร์อยู่
ไอ้พวก ลูกตาเนี่ยแม่งเฮียมาก
เช้าเร็วๆสิเช้าเร็วๆกูจะตายแล้ว เฮ้ย
มามันต้องมีระดับเทพ adventure อย่างกูอยู่ เฮ้ยนี่ไงแร่ หรือเปล่าเนี่ยมันหินเนี่ยวะ
นี่บอกหัวล้นมึงอย่ามัน
เอาหินมาต้องใช้หิน
แกอยู่ไหนสองข้ากำลังวิ่งไป
ด้านขวา ตายแล้ว
เออ เฮ้ยดาว ดาวตกซอมบี้มา
ไปอีกตรงไปขวาอีก
เฮียดาวของกู กูเจอไอ้เฮียโลนแล้วเนี่ยไอ้เฮียมัม
โอ้โหอันนี้ โอ้
โอ้โหเป็นฝูงเลย
ไม่เป็นกองทัพเลย
มึงสู้ไปคนเดียวเหอะ
อะไรเป็นกองทัพ
เฮ้ยมึงเอามึงมาขุดหินดิเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ซอมบี้เนี่ย
เอาแต่ว่า อ๋อ
เฮ้ยเฮียออกไปออกไป
ขุดแล้ว
ขุดหินดิ โอ้
ไม่ต้องขุด
เฮ้ย
ยโดน ยา
ดาวตก
จะฆ่ากู
ตายตาย
เลือดกูเหลือน้อยแล้วเออ
ท่านผู้ชมอย่ารับฟัง
เฮ้ยได้ของเทพเย้ได้ดอกโอ้ไอ้ตามาแม่งได้ดอกของเทพ
ของกู
คืออะไร
นี่ใส่ของเทพ
ของของกู
ชิงเอาใส่ตรงไหนวะเออใส่ได้ละ
เฮียเอาของกูไป
เพิ่ม damage 2ไอ้ยะ
มึงเอามา
เจอ
มันคืออะไร
drop ไปจากซอมบี้
ของของกูอยู่ในตัวมึงอะเอามา
มันคืออะไรเอามาให้กู
ถุยมีแต่ตัง
ทั้งตังทั้งตังอะไรนะเอามา
ตังเราใช้ด้วยกัน
ดาบด้วย
สลามฆ่าแม่ง
เฮ้ยสลามต้องฆ่าต้องฆ่าเพื่อเอาไฟเอาไฟมาเอาไฟมาให้กู
จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้ม
เย่กูได้เจลกูได้ไฟแล้ว
จิ้ม
กูมีดาว
ไอ้เหี้ยกี้มึงเอาไว้กู
เฮ้ยได้ยาแอกยาที่อะไร อ๋อยาวิ่งเร็ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มึงเอาของกูมาเฮ้ยสลาม จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้มเป็นไงเป็นไง
ใครมีไฟบ้าง
เป็นจิ้มเว้ย
ต้องแล้วกูมีไฟแล้ว อ๋อ ยาฮ่า เฮ้ยแร่
เฮ้ยเจอไอ
เฮ้ยแร่
ขุดแร่หน่อย
กูไม่มีเอ้ยกูมีที่ขุดอยู่นี่ว่ะ
ทอดฟรี
ถอดเฮ้ยกอง
ไปดู
กองโดเฮ้ยอย่าโดของกูเลยขอร้อง
เฮ้ยเอา หมดอ่ะ เอาเลยตังกูให้
เจอ
ขุดกล่องกลับมาด้วย
โอเคโอเคแป๊บอ่าใส่
เก็บแร่
ไอ้เหี้ยถุงนี้มันทำหาอะไรได้เนี่ย
ถ้า
เอ้ยสลาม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 
ไม่ใช่
เอาเจลมึงมาสลามสลามน้ำเงิน
เยสยาเพิ่มมานา
อย่างนี้อะไร
อ้าวกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ๊ะ
ระวังไป
เย้ไม่ต้องใช้ไฟแล้ว
ขอไฟกูมืดมืด มาหากูก่อน <laughs> มืด กล่องอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยโอเคเจอละ
ขุดไม่ได้ต้องใช้ค้อนขุด
อ้าวเฮียเราบอกให้กูขุด เฮ้ยสลาม
คาสลาม
เฮ้ยแร่แร่ของหนู แร่หนู
มันก็ปีนบล็อกไปขุดดิ
ก็ขุดเลย
เฮ้ยทางขวามันมีอะไรอะในสอง
เฮ้ยไอสองไปโดของแล้ว เอาหมดไป
ก็กูขึ้นไม่ได้
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้
ออกไปก่อนออกไปก่อน ไอ้พวกโง่
อ่ะ เฮ้ยเฮียดูเดี๋ยวขึ้นเอง โอเคขึ้นได้ละ เฮ้ยสลามอยู่ทางซ้ายตัวหนึ่ง
ไปดีกว่า ก็ไปดิ
มันมาทุกทีมันมาได้ทุก
สลามสลามน้ำเงินด้วย
เนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะ
นี่สลามน้ำเงินอ่ะได้เจียวเยอะสุด
มึงก็มาฆ่าช่วยกูหน่อยดิ
ฆ่ามัน ขุดขึ้นไป
กูยังฆ่าเองเลยอ่ะสามตัวมันลุมกูอ่ะ
ก็กูมีแต่ดาบจิ้มเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ขึ้นไป
<laughs> เอ้ยโดนตีแล้ว
ใครให้กูใช้ล่ะ
กูตีมันไม่เข้าเลย
มึงก็ไปใกล้ๆโต๊ะครับแล้วก็เอาไม้ไป
โอ้โหรวมแรงรวมใจกันขุดครับสามัคคี สามัคคีคือพลัง
เฮ้ยสลาม เฮ็ด
เก็บไปในตัวด้วย
จิ้มจิ้ม มีดจิ้มเย้ได้ตังค์ด้วย นี่วิ่งวิ่งกระโดด
เฮ้ยเอาไปทำเตาขิงดิ
ใช่เอาไปทำเตาผิงดิ
อืม
เฮ้ยทะเลทรายทะเลทรายอีแรงเหรอ มึงเคยฆ่ากูฆ่ามึงเคยฆ่ากูแม่งเลือด40เฮ้ยไห้
ไหนไหน
ข้าช่วยครับข้าช่วย
อ๋ออ๋อ
อีแรงอีแรงอีแรง
มันต้องเป็นของกูเท่านั้น
โอ้ยแม่งกัดกูกัดกูอีแรงกัดกูกูแม่งเยอะชิบหายเลยไปละกูไม่ยุ่งแล้วครับผมขอโทษครับพี่
เย่กูได้
ไปแล้วกูหนีแล้วไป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  go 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 ไป ไปจะกัดกูตายซะมึงวิสลามของกู นี่ นั่น นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่แน่นี่แน่
ลองไปต่อดีกว่า
ไปเจออีกสองอัน
เอเลเจอร์กับเอเลเจอร์
อ่ะ
โอ้โหอีแรงอีกแล้วโอ้มีปูด้วยปูน้อยคอยรัก
ไม่ใช่ปูมัน เป็นตัวอะไรไม่รู้อ้อ
เฮ้ยอีแรงอะกูมีแต่มีดจิ้ม เฮีย
อิ่ม
มีดจิ้ม
กูไปโดของไรสัตว์
โธ
โอ้ยเฮียมันปล่อยลูกกระสุนระเบิด
เอื้อ เอื้อ
ระเบิดตดมันออกมาเฮ้ยเฮียโดนอีแรงกัด
อีแรงมึงไปไกล
เฮียโดนอีแรงกัด
อีแรงมึงอย่ามึงกินแต่ของ มึงกินแต่ของเขาทิ้งไม่ใช่เหรอมึงจะมากินกูทำไม
โอ้โอ้โอ้ยตายทั้งกล่องทั้งเงินทั้งขวด
ตาไปแล้ว
อะไรเต็มเลยขวด
เออมึงไปไกลๆเถอะอีแรงกูขอเถอะกูขอแค่ครั้งเดียวเถอะ
กินมานะ กูขอมีดหน่อยดาบหน่อย
เอื้อ คอขาด
เอามาเอาดิ
กูไบโอม่วงบุกทะเลทรายแล้ว
มา ไปแล้ว
เอ้ยทำไมไม่ปิดบ้าน
เฮ้ยตังเอาดีโด เฮ้ยสลามน้อยคอยรักไอ้กูฆ่าเถิด
มันไปยังไง
ทำสะพานนิกกี้
เดี๋ยวค่อยทำ
เฮ้ยน้ำทะเล ตึงตื่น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 
ไม่เชื่อ ทะเลมันต้องติดกับทราย
ตื่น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  สวนสยามเว้ย
ไอ้
ตื่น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 
นี่พี่ได้ยา
เฮ้ยตกเหมือนเดิม
ไม่ใช่ยาสัตว์
ทะเลตรงไหนวะ
นี่ตรงนี้
สถานที่ป๋อมแปม โอ้โห ชิบหาย ชิบหาย ไป ตาย
เฮ้ย
ฟองอากาศจะหมดแล้ว
นี่ระดับ professional ไปแล้ว
ต่อบล็อกไปดีกว่า
ก็ใครขุดให้ตอนแรกล่ะ
เอ้าเหี้ยขึ้นไปได้
<laughs> ขึ้นไม่ได้ professional เก่งจัด แป๊บกูมี dirt